ใจยังทำเธอไม่จางห่างกันไปไม่นาน
ผมรู้ว่าหลายคนรุ่นนี้นะ
ละเมอมันทุกวัน ก็ใจมันต้องการจะเจอ
ฉันจึงต้องวนกลับมา วนมาให้เจอกับเธอ ตามมาตื้อกันจนเจอ รอจนกว่าเธอจะให้ใจเพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง ว่างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง ว่างไปทุกแห่งกลับมาที่เดิม
เธอเป็นคนกว้างไป อยากไม่ใหญ่ไม่มี มาทุกทีก็คอยจะกลัว
บนสแตนครับบนสแตนนะเว้ยนะ
ที่ตัวฉันเองจะไป แต่ไปไหนไม่เคยไกล ใจมันก็ลอยไปหาเธอเพราะเธอตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง
ว่างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง
ว่างไปทุกแห่งกลับมาที่เดิม
ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง ว่างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง
ว่างไปทุกแห่งกลับมาที่เดิม
ที่เดิม
ยาวไปยาวไปยาวไป อย่าเพิ่งนิ่งอย่าเพิ่งนิ่ง
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่สำคัญเท่าไร ก็เพียงแค่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน
ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเรา
เก็บทุกความสุขให้ถึงวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จัก
แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ปล่อยใจ ปล่อยตัวให้ทำตามใจ ปล่อยมันให้เป็นไปเองไม่ต้องคาดหวัง สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร แค่เราที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่สักวัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เป็นวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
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 ถึงขั้น
อันนี้คนดูจะเหนื่อยหรือว่าเราเนี่ยจะเหนื่อย
เราเนี่ย
จังหวะนี้เราเหนื่อยแล้วแหละ
จังหวะนี้เราเหนื่อยนะ
คือ4 ปีผ่านไปไง
แค่นี้เหนื่อยแล้วเหรอ ฮะ แค่นี้เหนื่อยเหรอ
หายใจก่อนหายใจ
ไอ้คนถามเนี่ยช่วยแบบหยุดพักนิดนึง
เนี่ยดูตีนะกระโดดโลดเต้นจนขาสั้นลง
ครับ
เฮ้ย
พี่
ไม่ใช่
มันสั้นอยู่แล้วมันสั้นอยู่แล้ว
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
โอ้ยรุ่นนี้ใครพลาดไม่ได้นะ
ไอ้คนถูกต้องมานี่ดิ
ขอทีมงานฮะขอถังออกซิเจนให้พี่โจพี่อิงหน่อยครับผม
ถังออกซิเจนพี่ว่าก่อนขอถังออกซิเจนขอสนับเข่าก่อนดีกว่า
สบ้าหลุดเลย
ไม่พี่ไม่เอาถังออกซิเจนขอความรักได้ไหมคะ
โอ้
พี่
เขามีให้พวกเราอยู่แล้ว
ใช่
ขออนุญาตย้ายที่เถอะ เฮ้ยมายืนคุยบนนี้มัน
โอเค
เป็นแถวให้เขาเห็นหน้าเราชัดๆนะครับ
ครับผมคนข้างหน้าได้ไม่ต้องแหง่นะฮะ
ฝากถือไม้แป๊บเชี่ยมเท้าหลุด
โอ้ย
โอ้
สุด
ฝากถือไม้
ให้ตัวเองได้ หา
เต็มที่ครับเต็มที่
ใช้ตลอด อ่ะเรียบร้อยแล้วนะ
ให้เวลาเขาหน่อยให้เวลาเขาหน่อย
น้องรักนักร้อง
ทำไรช้าตลอด
แต่พี่รักน้อง
ทำอะไรช้าตลอดที่แปลว่าอ๋อโอเค
มาเลทตลอด มาเลทตลอด
เห็นด้วยเห็นด้วย
ฮาวเวิร์ดพึมพำอะไรเนี่ยฮาวเวิร์ดพึมพำแล้วเนี่ย
โอ้พึมพำอะไรเขาได้ยินกันทั่วเลยอะ
อ่ะเพลงต่อไปแล้วครับ
ครับ
จริงเราเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะครับครับผมคอนเสิร์ตนี้นะครับก็เดินทางมาถึงเพลงสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ
ต้องหลายคนคงยังไม่รู้ครับนั่งฟังเพลินนะฮะเราเล่นมาทั้งหมดใน84 เพลงแล้วนะครับ
ฮะ
เยอะเกินเยอะเกิน
เอาเหรอ
เยอะไปเหรอ
เยอะไป
นิดนึง อ่ะครับเพลงสุดท้ายจริงๆนี่เพลงนี้คือเป็นเพลง
สุดท้ายแต่ก่อนจะเข้าเพลงสุดท้ายนะครับก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่
มากค่ะ
ยังไม่ทันพูดยังไม่ทันพูดใจเย็น
ผม
ขอเมื่อกี้อีกทีได้ไหม
ผมขอไฟ follow ไปตรง
คนนั้นน่ะ
ขออีกรอบมันใครวะ
ใคร
ใคร
พอโซโล่ปุ๊บเนี่ยไม่กล้าพูดหรอก
ไม่เป็นไรนะครับ
หดกันแล้วครับ
ความรู้สึกดีๆเราเก็บไว้ในใจก็ได้ครับแต่ถ้าคิดถึงต้องคิดถึงดังๆนะครับ อ่ะก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ
ครับผม
ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับเพราะว่าตอนที่พวกเราจะจัดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาเนี่ยจริงแล้วมันเกิดจากกระแสเรียกร้องของทุกคนก็จริงแต่เองตัวนั้นเองก็หวั่นว่าเอ๊ะคนจะมาดูไหมจะคิดถึงเรากันอยู่ไหมนะครับ4 ปีผ่านไปแล้ว มีรุ่น5มีรุ่น6มีรุ่น7มีรุ่น8นั่นไงใครไปเมื่อวานมาบ้างเนี่ย
อุ้ยชี้หน้าด้วยนะ
ออกทีวี
อย่าให้เห็นนี่ผมเห็นด้านหน้านี่ออกทีวีกัน
เต็มเลยแต่ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับก็แค่วันนี้ดีใจมากที่เห็นคนดูเต็มหอครับขอบคุณทุกคนจริงครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับแต่สี่ตัวหน้านี่ยังว่างอยู่นะ
ตอนไปนั่งดิไปนั่งเลยไป
ได้
โอ้ย
ถ้าไปนั่งจริงอย่ามาคิดถึงเขา
เอาไปนี่
เป็น
ปล่อยผ่าน
พี่ใหญ่พูดบ้างพี่ใหญ่
พี่ใหญ่
คนนี้เป็นพี่ใหญ่นะครับเข้าใจให้ถูกนะครับเรียกพี่นัดกันอยู่นั้น
พี่ใหญ่เชิญเลยครับ
ป้าอิง
ป้าเชิญ
โอ้พอแล้วให้พี่หญิงพูดดีกว่ามา
ก็อยากจะขอขอบพระคุณนะคะเช่นเดียวกันเพราะว่าจริงๆก็เป็นพี่ใหญ่อีกแล้วเนาะทำไมมันเข้าเรื่องนี้ทุกทีเลยขอบคุณค่ะเอา follow ไหม
โอเคมาเต็ม
โอ้นี่
อารมณ์ล้วน
ผมเดี๋ยวจากเสียงผมวิเคราะห์ได้เอง
ไอ้ ตี
ไม่ใช่
เขาบอกว่า
พูดเลย
เขาบอกว่าอิงไม่เขาโปรเจกต์เสียงจากท้อง
อาจจะคุยกันเสร็จหรือยังเมื่อยแล้วเนี่ย
เอาพอแล้วพอแล้วเอาเดี๋ยวงอนเดี๋ยวงอน
ไม่ขัดแล้วไม่ขัดแล้ว
ดีกว่า
ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกๆคนที่นี่อยากจะบอกว่า <coughs> เพลงสุดท้ายนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ทุกๆคนจำได้แล้วอิงว่าหลายๆคนเนี่ยคงทราบแล้วแหละว่าเราจะร้องเพลงอะไรอยากให้ช่วยกันนะคะช่วยกันร้องเพราะว่าทุกๆท่านเนี่ยไม่ใช่พวกเรานะที่แต่งเพลงกันเอง แต่ว่า ผู้ชมทุกๆท่านต่างหากที่ช่วยให้พวกเราเนี่ย มีโอกาสครั้งหนึ่งที่ได้เข้าบ้านไปแล้วก็แต่งเพลงนี้ นะคะ
ตรงนั้น
ตลกอะไร
ครับผม
เขาซึ้งอยู่
เขากำลังอยู่ในโหมดซึ้งนะฮะ
ซึ้งในความขำ
ซึ้งในความขำได้ก็ อยากจะบอกว่า คอนเสิร์ตนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ด้วยความรักที่ทุกๆคนมีให้เรา AF4 เองก็อยากจะบอกว่ารักกันไม่น่าเชื่อว่าจากจุดหนึ่งที่ ทราบว่าจะมีคอนเสิร์ตพวกเราเตรียมตัวกันเหมือนแบบโอ้เมื่อไหร่จะได้เล่นเมื่อไหร่จะได้เล่นเหนื่อยเหลือเกินอะไรเงี้ยพอได้เล่น เวลาเนี้ยมันถึงเวลาที่ผ่านไปไวเหลือเกิน4 ปีมันเร็วมากแต่ว่ามันเป็น ความทรงจำที่ดีของเราทุกๆคน
อย่าร้องพี่หนูเชื่อว่าถ้าพี่ร้องคนหนึ่งมันจะมี2 3 4ตามไปเพราะฉะนั้นพี่เงียบก่อน นะ ตั้งสติแป๊บนึง
พี่แคทเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเขากำลังจะซึ้งเลย
เฮ้ยที่เขาปูมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีความหมายว่าอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่ก็แหมเดี๋ยว
จบมันจบแล้วแคทมันจบแล้ว
เริ่มมาแล้ว
ตัวร้ายไปแล้ว
จริงๆคือเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่พวกเรานะครับเขียนขึ้นมาแล้วก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมเพราะว่าหลายๆคนก็เติบโตไปพร้อมกันกับเพลงนี้
ผมแล้วก็ คือเราก็ไม่รู้ว่านี่จะเป็น ครั้งสุดท้ายที่เราได้ยืนบนเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยกัน12 คน หรือเปล่านะครับพร้อมกับทุกคนด้วยพร้อมกับทุกคนด้วยนะครับก็ ขอให้ช่วยกันร้องเพลงนี้ดังๆแล้วกันครับ รู้กันในใจครับ
มาพบกัน
เกิดคืนวันดีๆในความทรงจำที่คอยย้ำเตือน ว่าเราไม่เดียวดาย อ่านลงที่ไรยังคงรู้สึก เก็บบันทึกเอาไว้ไม่เคยเลือนลางเรื่องราวทุกสุข ที่เราเคยผูกพัน แต่วันนี้ ไม่มีเธออยู่วันนี้ ไม่ได้พบเธอ แต่ว่าฉันยังคงเป็นห่วงเธอรู้ว่าเธอก็ห่วงฉันเหมือนกัน พร้อมกันครับ แม้ไกลห่างแต่ก็ไม่เคยห่างห่างต่างก็ รู้กันในใจ ว่าลึกลงไปที่สุดข้างในหัวใจเราอยู่ใกล้กัน ก็เหมือนทุกๆวันที่ผ่านมา อยากให้รู้ว่าฉันยังคิดถึงเธอ และมีเธอคนเดียวที่อยู่ในใจ ไม่ว่านานนานสักเท่าไรไม่เปลี่ยนแปลง วันนี้ ไม่มีเธออยู่วันนี้ ไม่ได้พบเธอ แต่ว่าฉันยังคงเป็นห่วงเธอรู้ว่าเธอก็ห่วงฉันเหมือนกัน แม้ไกลห่างแต่ก็ไม่เคยห่างห่างต่างก็ รู้กันในใจ ว่าลึกลงไปที่สุดในหัวใจเราอยู่ใกล้กัน ก็เหมือนทุกๆวันที่ผ่านมา คนที่สำคัญ ที่ฉันยังคงจดจำเวลาที่ดีไว้เธอคือ ความประทับใจ ที่มันจะไม่มีวันจางหาย
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับของทุกคนฮะ ขอบคุณมากที่สละเวลามาดูพวกเราวันนี้นะฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับทุกๆวันในทุก4 ปีที่ผ่านมาครับ
ขอดูมือคนรักพวกเราหน่อยได้ไหมฮะ ช่วงสุดท้ายแล้ว ขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณค่ะ
ท่อนนี้อยากให้ช่วยกันร้องนะฮะ
เอาสุดท้ายแล้ว
ไกลห่างแต่ก็ไม่เคยเหินห่างต่างก็รู้ รู้กันในใจ ว่าลึกลงไปที่สุดข้างในหัวใจเราอยู่ใกล้กัน ก็เหมือนทุกๆวันที่ผ่านมา ก็ไม่เคยเหินห่างต่างก็รู้ รู้กันในใจ ว่าลึกลงไปที่สุดข้างในหัวใจเราอยู่ใกล้กัน ก็เหมือนทุกๆวันที่ผ่านมา ก็เหมือนทุกๆวันที่ผ่านมา ก็เหมือนทุกๆวันที่ผ่าน มา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ